Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Dragon's Dogma Dark Arisen นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นเกมแนวต่อสู้ผจญภัยนะครับจากทาง Capcom นะ เราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite กันนะท่านผู้ชมนะเนื้อเครื่อง Nintendo ตัวนี้นะครับมันจะรันได้ประมาณ 30 เฟรมนะสำหรับตัวเกมนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะตัวเครื่องนี้นะครับราคานะครับประมาณ 5,990 บาทถึง 6,990 บาทมือหนึ่งประกันศูนย์ไทยแท้นะท่านผู้ชมนะ 18 เดือนนะครับแล้วก็มือ 2 อยู่ที่ประมาณ 3-4,000 บาทเนาะท่านผู้ชมเนาะ เจ้าตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาคือขนาดพกพานะท่านผู้ชมนะขนาดกระทัดรัดนะครับความใหญ่เนี่ยจะใหญ่กว่า iPhone 13 Pro Max แค่นิดหน่อยนะขนาดหน้าจอนี่ 5.5 นิ้วนะครับเป็น LCD IPS 60 Hz นะครับเป็นแบบ HD นะท่านผู้ชมนะ 720p นั่นเองนะแบตเตอรี่ 3,500 มิลลิแอมป์นะเล่นในนานสูงสุด 4-7 ชั่วโมงเลยนะ4-6 ชั่วโมงเลยนะท่านผู้ชมนะตูดชาร์จได้แบบ Type C นะครับติดตัวมีROM มาให้ 32 กิกนะเพื่อที่จะเก็บข้อมูลนะครับสามารถใส่เสริมได้นะเป็น micro SD card ได้ถึง2 เทราไบต์เลยนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับคนดูนี่เกมนี้รันได้ประมาณ 30 เฟรมนะลิงก์ซื้อแผ่นเกมนี้ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะไปทำตาม quest กันก่อนนะครับ ดู map ก่อนที่คนดู เข้ามาดู map ก่อนนะครับโอเค map มันให้ไปฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้เนาะ โอเค mark ไว้นะฮะ โอเค ออกไปข้างนอกรั้วนี่แหละคนดู ไปเลยจับ นี่มันเป็นแบบแนวผจญภัยนะท่านผู้ชมนะใครที่เคยดูมา Dragon's Dogma นะครับนี่สนุกนะเกมนี้ ฝั่งนี้ไหมวะคนดู ไปเลยเพื่อน โอเคมาคุยกับอัศวินตัวนี้ซะหน่อย มารับ quest ครับ What the hell เจอกับไอตัวงูยักษ์แน่นอนเลยนะว่าแล้วมังกรนี่ว่า อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดู สาบครับ ผมว่าเราต้องขึ้นไปด้านบนนะขึ้นไปตัวมันนะไปบนคองูมันดีกว่านะครับคนดูมันถึงจะซับโดนนะ เฮ้ย เอาว่าโคตรที่โคตรตรึง มันต้องคองูก่อน ตัวมันใหญ่โพดคนดู เดี๋ยวผมลืมอ่ะกันกดอะไรวะ อ๋อกันกด L เอ้ย ZL โอเค ลูกเก้า เข้าไปฟันเข้าไปฟัน เฮ้ยมันกินไอ้นี่เรา ฟันครับ กระโดดขึ้นไปก่อนคนดู ปีนขึ้นไปก่อน ไอ้เจ้างูยักษ์นี่ สวยเพื่อนสับไปสับไป เราจะขึ้นไปซับงู สับบนคอมันเลยดิ เอาว่ะเอาว่ะ ได้อยู่ได้อยู่คนดู โดนไปแล้วหัวหนึ่งคนดูดิ้นดิ้น ตอนนี้ผม <laughs> ตอนนี้ แกว่งเหมือนเชือกกับคนดูนั่นหายไปแล้วหัวหนึ่ง บากะ เฮ้ยโอ้โหยังไม่ตายหัวนี้ เอาว่ะเอาว่ะล่วง skip เลยเหมือนโดน mark มานะท่านผู้ชมนะ โอเค very good ทีนี้ไปตรงไหนต่อฝั่งนี้ใช่ไหม ออกไปข้างนอกนะครับ นี่เกมกำลังมันเลยนะผมบอกเลยเกมเนี่ยคือแบบมันออกภาค2มาแล้วนะ Dragon's Dogma นะครับสำหรับใครที่อยากไปเล่นนะครับYeah very good
Built to keep out goblins, I should think.
ไปฮะเรา
There's help for this. Let's ask in the village.
ตอนนึงผมดู map ก่อนดิ map มันให้มานี่เหรอ อ๋อให้ออกไปตรงนี้นะครับ โอเค ไป มี stamina เลยนะอันนี้ทีมเรานะท่านผู้ชมนี่เราก็เลือก bot มาได้2ตัวนะมี bot นักเวทกับนักดาบเหมือนกันนะครับ ผมควรหาสายฮิวมาด้วยนะนี่
Fine bulwark against monsters. Nature is unbridled here.
ไปฮะ
Corner, the roads.
มันเมียเทล
Let's be doubly sure of which will see us to our destination. Armed rogues!
เฮ้ย อะไรวะไอ้พวกนี้ เอาไอ้พวกโจร ไอ้พวกโจรนี่หว่าคนดู ติดไฟครับคนดู โอ้ยโจรเจอโจรเยอะเลยแถวนี้ ติดไฟดับติดไฟอยู่นี่ เอาดิ ลงบัฟก่อนครับคนดู แก ทำไมเหลือ สับสับสับสวย โอ้ยนี่ถึกคนดู ถึกจัดถึกจัดไอ้ตัวนี้มันมีโล่คนดู ล่วงครับล่วง กด X จะเป็นโจมตี heavy นะคนดูนะ อุ้ย มันมีตัวมันมีตัว หลงติด buff มาแล้วคนดู buff ไฟเพื่อนเรามันส่ง buff ไฟมาให้สวย อยู่เลือดไปเพื่อน ไปฮะ เฮ้ยหมาป่าอีกแล้วโอ้โหระหว่างทางแม่งเยอะจัด เอาดิเอาดิ อุ้ย ลุกขึ้นมาลุกมาโดนกัดโดนกัด What the heck สวยสวย It's a fire เฮ้ยเพื่อนเราโดน สวย ตรงไหนอีก อยู่นี่อยู่นี่ ไปไหน โหเยอะเลยตรงนี้คนดูไปดีกว่าเรา โอ้เขานี้เยอะนะครับท่านผู้ชมนะ หนีไม่ได้น่าจะหนีไม่ได้ เหนื่อยอยู่เหนื่อยอู้ อู้ เฮ้ย จะตายคนดูแป๊บนึงหิวเลือดก่อน เดี๋ยวนะนะ ยาอยู่ไหนวะ อันนี้มันใส่มันดีขึ้นไหมเนี่ยคนดู แป๊บนึงคนดูผมเริ่มหาของก่อนหายามาใส่หายามากินก่อนเราเอายามาไว้วะเนี่ย น่าจะอันนี้แหละอุ้ยไม่มีเฉยเลยวะ ดูก่อนดี ไม่มียาเลยไม่ได้ซื้อยาเลย โอเคเพื่อนเราฮิวให้อยู่ ตรงนี้แม่งเยอะจัดเยอะจัด นี่ ติดไฟติดไฟนี่ สับก่อนสับก่อนคนดู เออล่วงโอ้ยเจอแต่ตึงๆนะเนี่ย ไปเสียเวลามากเกินไปแล้วเราจะรีบไปจุดหมายเรา เฮ้ยเหมือนมันมีของนะคนดูผมลืมเก็บของเหรอ อ๋อผมว่าแล้ว ลุยมาตั้งนานลืมเก็บของเลย ลืมเก็บของ เฮ้ยเพื่อนเราล่วง ลงไฟก่อนสวย สับ เพื่อนเรามันบัฟติดไฟให้นะคนดู เก็บมาครับ เอาไปขายให้กับ NPC นะ พวกนั้นเราก็ลืมเลยลืมเก็บไปเลยเราฆ่าไปตั้งหลายตัวนี่เพื่อนเรามันฮิวให้ได้ โอเคไปลุยต่อครับ เส้นนี้หรือเปล่าวะคนดู เฮ้ยมีอาหารนี่เก็บก่อนแอปเปิล
Mind the depth of the water as you restore your health. Hold on.
แอปเปิลได้อีกไหมนี่แถวนี้
Keep watch on your surroundings. They hold threats and dangers alike.
โอเค ไปตามทางก่อนนะครับคนดู ฝั่งนู้นนะฮะ เจอหมาป่าอีกแล้ว แป๊บนึงผมดูแมปก่อนมันมาถูกทางเปล่าวะถูกแล้วถูกแล้วแต่ขึ้นด้านบนนี่หว่า
Land right spot.
ถูกแล้วแต่ขึ้นฝั่งนี้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยเอ้า เพื่อนเราโดนเหรอ What the heck โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Dragon's Dogma Dark Arisen นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปลิงก์ซื้อแผ่นเกมกับเจ้าตัวเครื่องอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า